ลูกอายุไม่ถึง 6 เดือนจะป้อนกล้วยให้ลูกได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านนะคะ ปรึกษาพี่กัลมาค่ะในเรื่องของการป้อนกล้วยให้กับลูกน้อย บางครั้งคุณแม่ก็ไม่ได้อยากจะป้อนเองนะคะ แต่คุณย่าคุณยายก็อยากจะป้อนให้กับลูกน้อย เนื่องจากว่าเคยเลี้ยงดูลูกมาแบบนี้นะคะ พอมาถึงรุ่นหลานก็คิดว่าการป้อนกล้วยไม่เป็นอันตรายใดๆ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาบอกถึง 6 อันตรายนะคะ ที่อาจจะเกิดกับลูกน้อย ถ้าป้อนกล้วยก่อน 6 เดือนค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ การป้อนกล้วยให้กับลูกน้อยที่อายุยังไม่ถึง 6 เดือนนั้น เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ แต่ผู้ใหญ่หลายท่านมักจะบอกว่าก็เลี้ยงมาแบบนี้ก็ไม่เห็นเป็นอะไร ก่อนอื่นนะคะ พี่กัลต้องบอกก่อนเลยว่าในสมัยก่อนการสื่อสารหรือว่าอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีต่างๆ ยังไม่ได้ทันสมัยแบบสมัยนี้ทำให้ไม่รู้ว่ามีเด็กที่เกิดอันตรายจากการป้อนกล้วยจำนวนกี่ราย แต่ในปัจจุบันนี้ข่าวนะคะ ก็มีออกอยู่เป็นประจำค่ะ เรื่องของน้องที่มีปัญหาจากการที่ป้อนกล้วยก่อนวัยอันสมควร วันนี้นะคะ พี่กัลก็นำอันตรายที่เกิดจากการป้อนกล้วย หรือการป้อนอาหารอื่น ให้กับลูกน้อยก่อน 6 เดือนมาฝากกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ อันตรายข้อแรกนะคะทำให้น้องเกิดปัญหาเรื่องลำไส้อุดตันค่ะ เนื่องจากกล้วยหรืออาหารที่ป้อนเข้าไปไม่สามารถย่อยแล้วก็ถูกดูดซึมในลำไส้ของทารกได้ เพราะว่าการทำงานของระบบย่อยอาหารหรือลำไส้ของน้องนั้น ยังไม่เจริญเต็มที่ไม่สามารถย่อยอาหารอื่นได้นอกจากการกินนม ดังนั้นค่ะก็ทำให้อาหารค้างอยู่ในลำไส้ขัดขวางการทำงานของลำไส้ส่งผลให้เกิดปัญหาลำไส้อุดตัน ซึ่งถ้ารุนแรงคุณหมอก็จะต้องผ่าตัดทำการรักษา หากทำการรักษาไม่ทันน้องก็จะเกิดปัญหาลำไส้แตกหรือลำไส้เน่าได้ เป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะที่ 2 ค่ะ ส่งผลให้ภูมิต้านทานของน้องลดลง เนื่องจากว่าการที่เราป้อนกล้วยหรือป้อนอาหารอื่นให้กับลูกทำให้ลูกของเราอิ่มกินนมได้น้อยลง ซึ่งในน้ำนมแม่นั้นมีภูมิคุ้มกัน มีภูมิต้านทานโรคหลายชนิด การที่น้องกินนมได้น้อยลง น้องก็จะได้ภูมิต้านทานโรคจากนมแม่น้อยลงไป ส่งผลให้น้องเจ็บป่วยหรือติดเชื้อได้ง่าย อันตรายที่ 3 ค่ะทำให้น้องท้องอืดเนื่องจากระบบย่อยอาหาร และการทำงานของลำไส้ของน้องยังไม่พัฒนาเต็มที่ ลูกกินกล้วยหรือกินอาหารอื่นเข้าไปทำให้เกิดปัญหาเรื่องอาหารไม่ย่อย ท้องผูก ท้องเสีย และท้องอืดตามมาค่ะ สาเหตุที่ 4 ขาดสารอาหารที่จำเป็นค่ะ คุณแม่ทราบไหมคะ ในน้ำนมแม่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ถึง 200 กว่าชนิด ในขณะกล้วยที่คุณแม่อยากจะป้อนให้กับลูกนั้น มีสารอาหารเพียง 20 ชนิดเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณแม่ให้น้องกินกล้วยหรืออาหารอื่นเข้าไป จะทำให้น้องกินนมแม่ได้น้อยลง การได้รับสารอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ 200 กว่าชนิดในนมแม่ก็ลดน้อยลงค่ะ สาเหตุที่ 5 กระตุ้นให้เกิดการแพ้อาหารในทารกแรกเกิดถึง 6 เดือน เยื่อบุลำไส้นะคะ ยังเกาะกันหลวมๆและยังมีช่องว่างแบบนี้นะคะ ถ้าเราป้อนกล้วยหรือป้อนอาหารอื่นเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้โปรตีนต่างๆที่ป้อนเข้าไปเล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือด ส่งผลจะไปกระตุ้นให้น้องเกิดภาวะภูมิแพ้หรือว่าแพ้อาหารได้ค่ะ และสาเหตุที่ 6 ค่ะ อาจเกิดภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจได้ เนื่องจากว่าทารกอายุยังน้อยยังไม่พร้อมในการทานและการกลืนอาหาร จะทำให้น้องมีโอกาสสำลักกล้วยที่ป้อนเข้าไป ส่งผลให้เศษอาหารนะคะ ไปอุดกั้นทางเดินหายใจ สมองน้องก็จะขาดออกซิเจน และก็เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะก็จบไปแล้วค่ะกับ 6 อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าคุณแม่ป้อนกล้วยให้น้องก่อน 6 เดือนค่ะ แล้วเราควรจะป้อนกล้วยให้น้องได้เมื่อไหร่ ตามคำแนะนำของWHO นะคะ หรือองค์การอนามัยโลกแนะนำให้เราป้อนอาหารอื่นที่นอกเหนือจากนมแม่ หลังจากที่น้องอายุครบ 6 เดือนไปแล้วค่ะ ยกเว้นในรายที่ น้องมีความจำเป็นต้องได้รับอาหารก่อน 6 เดือน ซึ่งคนที่จะบอกคุณแม่ได้นะคะ ว่าน้องต้องรับอาหารก่อนวัย 6 เดือน หรือมีความพร้อมในการที่จะรับประทานอาหารก่อน 6 เดือนนะคะ ก็คือคุณหมอค่ะ คุณแม่ควรให้คุณหมอพิจารณาประเมินว่าน้องพร้อมที่จะทานอาหารก่อน 6 เดือนหรือเปล่านะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่กำลังจะป้อนกล้วยให้กับลูก พี่กัลก็คิดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ และถ้า คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงลูกเอง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือคนอื่นเป็นคนเลี้ยงลูกให้กับคุณพ่อคุณแม่ ก็ส่งคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ไปให้ผู้เลี้ยงดูน้องได้ดูกันค่ะ เพราะว่าพี่กัลเชื่อว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ทุกคนนะคะ รักลูก รักหลานแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถ้ารู้ว่าการป้อนกล้วยมีอันตรายแบบนี้นะคะ ท่านคงไม่ป้อนแน่นอนค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ